วันนี้ผมมีเรื่องที่คุณผู้ชมควรจะต้องรู้ก่อนที่จะโดนมิจฉาชีพในสื่อสังคมออนไลน์หลอกทำใบอนุญาตขับรถปลอมจะเป็นยังไงไปดูกันครับปัจจุบันตามสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆพบว่ามีกลุ่มมิจฉาชีพใช้ชื่อและตราสัญลักษณ์ของกรมการขนส่งทางบกแอบอ้างรับทำใบอนุญาตขับรถโดยที่ไม่ต้องอบรมหรือทดสอบด้วยตนเองที่สำนักงานขนส่งซึ่งการขอรับใบอนุญาตขับรถทุกชนิดที่ถูกต้องนั้นผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถต้องดำเนินการอบรมทดสอบและถ่ายรูปออกบัตรด้วยตนเองเท่านั้นไม่สามารถทำใบอนุญาตขับรถผ่านระบบออนไลน์โดยที่ไม่มาที่สำนักงานขนส่งได้ส่วนกรณีการต่ออายุได้เพิ่มช่องทางในการอบรมผ่านทางเว็บไซต์ที่ www.dltelearning.com และนำหลักฐานผ่านการอบรมพร้อมหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนใบรับรองแพทย์ใบอนุญาตขับรถเดิมมาติดต่อขอทำใบอนุญาตที่สำนักงานขนส่งด้วยตนเองโดยสามารถจองคิวล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน DLT Smart Q หรือ Walk in เข้ามาได้เลยครับดังนั้นถ้าคุณผู้ชมพบเห็นการแอบอ้างรับทำใบอนุญาตขับรถในสื่อสังคมออนไลน์อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับเพราะจะถือว่ามีความผิดตามกฎหมายสามารถติดตามเพจ Facebook กรมการขนส่งทางบก PR.DLT.News หรือที่เพจ Facebook 1584 ร้องเรียนรถโดยสารสาธารณะและเพจ Facebook กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน และถ้าหากว่าพบเห็นสามารถแจ้งเบาะแสการแอบอ้างรับทำใบอนุญาตขับรถในสื่อสังคมออนไลน์ได้ที่สายด่วน 1584 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ สนับสนุนโดยกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม